เป็นบรรยากาศเปลี่ยนหน่อยนะพูดคนเดียวเนาะที่ธุรกิจก็ช่วยหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
ก็ ผมก็อยากจะให้เห็นตัวอย่างนะเหมือนโชติกาเศรษฐีเนี่ย คนสร้างบารมีเนี่ยมันก็มีอุปสรรคบ้างนะ ก็มีเศรษฐีเนาะชื่อ อดีตเนี่ย นะ เราจะพูดถึงในยุคสมัยพุทธกาลก่อนนะ เป็นผลแห่งบุญแล้วกัน โชติกาเศรษฐีนี่เป็นผู้ที่มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องนะ ใน สมบัติของท่านนี่นะ ที่ชื่อโชติกะเพราะว่าเกิดมาปุ๊บเนี่ยสว่างไสวไปทั้งเมืองเลยจึงชื่อว่าโชติกะ นะจึงสว่างไสวจึงได้ชื่อว่าโชติกะนี่นะ แล้วก็ ที่อยู่นี่นะ ช่างไม้ธรรมดานี่ทำไม่ได้ต้องระดับท้าวสักกะมาสร้างให้ เจ๋งไหม
จริงครับ
ดีไหมพี่แจ็คนะ ถ้าพี่แจ็คเป็นอย่างนี้ดีไหมไม่ต้องสร้างเองเนาะ มาโอ้พี่แจ็คมาเหรอโอ้เดี๋ยวท้าวสักกะต้องมาโอ้ขอสร้างให้เองเงี้ยนะ ก็น่าจะดีนะพี่แจ็คนะอธิษฐานนะเดี๋ยวจะมีคำอธิษฐานของโชติกะด้วยนะ ของ โชติกะเนี่ยเขามีปราสาทเนี่ยนะที่จากพระอินทร์เนรมิต7ชั้นแต่ละชั้นนี่เป็นปราสาทเป็นรัตนะ ทั้ง7ชนิดเลยดีไหม
ดีครับ
เราต้องเอาผังนี้ไหมพี่ธุรกิจ
เอาครับ
นะเอานะผังนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญคือโอ้โห พื้นที่600กว่าไร่เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะมากนะ600ไร่เนี่ยเรา200ไร่ยังเดินขาลากเนาะ ถ้า600นี่จะขนาดไหน และที่สำคัญก็คือมันเป็น และมีอย่างหนึ่งนะ โชติกาเศรษฐีเนี่ยสมบัติเนี่ย ลึกลงไป4กิโลเนี่ย พร้อมด้วยรัตนชาติทั้งหมดคนมาเยี่ยมเนี่ยแจกรัตนชาติตักเป็นลำเกวียนไม่เคยพร่องเลยดีไหม
ดีครับ
น่ะโชติกะเขาเป็นอย่างนี้ ถ้าพี่ธุรกิจเกิดมาอย่างนี้นะเดี๋ยวไปขนเอาบ้านธุรกิจเนาะ
โอ้ได้เลยครับอาจารย์ครับ
นะธุรกิจจะดีไหม
ครับ
หรือเอาทุกคนเนาะ นะพี่ตีเนาะ เราจะเอาอย่างนั้นเนาะจะได้สร้างบารมีสบายๆไม่ต้องนะ ไม่ต้องลำพึงลำพัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะพอดีมีแถม เราเกิดเป็นสมณะแล้วเลี้ยงชีพด้วยคนอื่นนะเตือนตัวเองด้วยศีลผู้มีศีลเตือนเรา เราก็ต้องพลาดพลาดอะไรเงี้ยนะก็ นะสู้ต่อไปนะครับ อ้าวมาดูนี่โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะ ผมยังทึ่งนะพระโบราณท่านจะต้อง มีกำแพงแก้ว7ชั้นเนี่ย
โอ้โห
ชื่อว่าพระกำแพงแก้วผมเพิ่งไปเสิร์ชมาหลวงพ่อจงนะ
ครับ
นะท่านทำพระกำแพงแก้ว เนี่ยอันนี้ก็ เรื่องนี้บอกให้รู้ว่าโอ้พระโบราณท่านก็ศึกษาธรรมะนะอย่าคิดว่าท่านไม่มีตำรานะมีที่มา นี่กำแพงแก้ว7ชั้นนะตอนนี้หาไม่มีแล้วล่ะนะครับ อันนี้มาให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ไปหานะบอกว่าให้รู้พระโบราณท่านก็ศึกษาและท่านก็เอามาทำให้กับญาติโยมที่มา บูชาท่านนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะอำเภอเสนาอำเภอ ใกล้ๆเรานี่แหละนะครับ นี่มากกว่านั้นอีกนะหลวงพ่อปานเนี่ย ท่านก็ มีคาถาเกราะเพชรคืออะไรรู้ไหมอิติปิโสภควานี่แหละเอาตัวย่อมา แล้วก็มาทำเป็นให้เป็นวงกลมรอบจะได้ปลอดภัยก็เป็นกำแพงแก้ว7ชั้นเหมือนกัน เราจะเห็นว่านับไปทางขวาเนี่ยจะมัน7แถวลงมาข้างล่าง8แถว หมายความว่า กำแพงแก้ว7ชั้น8นี่คือทั้ง8ทิศ ก็มีความหมายของท่านนะไม่ใช่เนี่ยเขียน ตามสบายไม่มีความหมายนะนี่คือสิ่งที่พระโบราณท่านทำ นะก็เพื่อเป็นอนุสติให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ก็คืออิติปิโสภควานี่แหละ นะเราก็นี่ท่านย่อมานะครับ อ่ะ เรามาดูของเราศูนย์พุทธศาสตร์เราเนี่ย เราลองท่องสิ อะไรนะพี่ธุรกิจปริยัติอะไรนะลองท่องพร้อมกันดูสิ
ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ เทศนาแกล้วกล้า เผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ประชาคมโลก
เขียนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่หน้าสถาบันครับ
ใครเคยเห็นบ้างยกมือ เอาเคยเห็นหมดเลยนะ ที่เหลือนี่อาจจะไปเดินดูหน่อยนะ <laughs> เขียนไว้นานแล้วผ่านการฝนมานานแล้วบางทีอาจจะไม่เห็นนะไปดูด้วยแล้วกันนี่คือเป็นมอตโต้เนาะของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนต่อไปนะ แล้วก็ต้องมีเมื่ออย่างนี้แล้วต้องมีกำแพงไหม
ต้องมีกำแพงครับ
ต้องมีนะเพราะว่าสถาบันเรา มีรั้ว นะตอนนี้จะบอกว่ารั้วก็มีแค่ข้างหน้าแหละนะ แล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ มันต้องมีกำแพงแก้วเพื่อเราจะได้มีกำแพงแก้วกี่ชั้นนะ
7 ชั้นครับ
เราทำชั้นเดียวแต่เราจะเอาอานิสงส์กี่ชั้น
7 ชั้นครับ
7 ชั้นนะ1เป็น7คุ้มไหม
คุ้มครับ
ขณะเขาซื้อตู้เย็นก็มีเบอร์5ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ซื้ออันเดียวเบอร์7ดีไหม
ดีครับ
มันต้องกันอย่างนี้นะ นี่เรามาดูเนี่ยมันถึงไหนแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมเริ่มแล้วนะ เริ่มทำแล้วมันก็ต้องจ่ายเขาใช่ไหมพี่ธุรกิจ
ครับ
ก็เริ่มจ่ายแล้วเริ่มจ่ายอะไร ก็ต้องบัตเจ็ตนะ
ครับผม
แล้วใครหา ก็ต้องช่วยกันหาเนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วอันตรายไหม อันตรายนะภัยมีกี่อย่างนะ20 อย่างนะเนี่ยหนึ่งกำแพงแต่ป้องกันได้ถึง20คุ้มไหม
คุ้มครับ
และคุ้มไปทุกชาติด้วยเนาะ นี่เราจะต้องมาเอาบุญนี้กันนะครับ นี่เรามาดูนี่เอาทริคตัวนี้ไป โชติกะนี่นะ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ตอนสมัยพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีคนขโมยดวงแก้วไป ผู้เจ้าบอกอย่าเศร้าใจเลยให้เธออธิษฐาน อ่ะอธิษฐานว่ายังไงพี่ธุรกิจอธิษฐานสิ พูดพร้อมกันฮะตั้งแต่ข้าพเจ้าพี่ธุรกิจนำสิ
พระเจ้าข้าพระราชาหรือโจรแม้หลายร้อย ชื่อว่าสามารถเพื่อจะข่มเหงข้าพระองค์ ถือเอา
แม้เส้นด้ายแห่งชายผ้า
อันเป็นของข้าพระองค์จงอย่ามีนับแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้ไฟก็อย่าไหม้ของของข้าพระองค์ แม้น้ำก็อย่าพัด
นะนี่คือสิ่งที่อธิษฐาน ถึงบอกว่าเราทำบุญกำแพงแก้วครั้งนี้เราต้องอธิษฐานอย่างน้อยแค่นี้แต่เราต้องให้ได้มากกว่านี้ใช่ไหมกี่ชั้นนะ
7 ชั้น
7 ชั้นนะ เราจะต้องอธิษฐานกำกับ คือเราต้องเรียนรู้จากผู้ที่เขาสำเร็จมาแล้ว หลวงพ่อบอกว่าเราเสียเวลาลองผิดลองถูกเนี่ยลองผิดมันไม่ เราชีวิตใน เวลาในชีวิตของเราไม่มากพอที่จะลองผิด แต่เวลาของชีวิตของเรามากพอที่จะลองถูกตามผู้รู้ตามพระพุทธเจ้า นะและสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่าขอความปรารถนาที่ท่านปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จนะนี่เราก็ต้องอธิษฐานอย่างนี้นะ